สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูผึ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูผึ้งมีนิทานเกี่ยวกับวงจรชีวิตสัตว์สนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ไหนใครอยากฟังนิทานบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ โอ้โห อยากฟังกันเยอะมากๆเลย เด็กๆพร้อมที่จะ ไปรับชมรับฟังนิทานกันหรือยังคะ นิทานของคุณครูผึ้งนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟัง ต้อง ตั้งใจดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันนะคะ คุณครูผึ้งว่าเรามาทบทวนกิจกรรมเบนยิมฝึกสมองก่อนไปเรียนรู้กันดีกว่านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย พร้อมนะ เรามาเริ่มพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับและสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมรับฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
วัฏจักรชีวิตของสัตว์ วันนี้เจมมีนัดกับคุณลุงค่ะน้องๆ เอ ว่าแต่ลุงหลานคู่นี้นัดจะไปทำอะไรกันอีกก็ไม่รู้นะคะ ดูจากข้าวของที่เจมเตรียมเอาไว้ น้องๆ พอจะเดาได้หรือเปล่าเอ่ย
เตรียมของเสร็จหรือยังล่ะเจมส์
เรียบร้อยแล้วครับ ผมพร้อมจะไปจับแมลงแล้วครับลุง
เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า
การจับแมลงเนี่ยเหนื่อยจังเลยนะครับลุง
เหนื่อยแล้วสนุกหรือเปล่าล่ะ
สนุกครับ อืม ลุงครับ เมื่อกี้ตอนออกไปจับแมลง ผมเห็นอะไรไม่รู้อะรูปร่างรีรีห้อยอยู่กับต้นไม้ ผมว่าลักษณะมันเหมือนถุงเล็กๆที่ห่อหุ้มอะไรบางอย่างอยู่นะครับ
ถุงรูปร่างดีๆห้อยอยู่ที่ต้นไม้งั้นเหรอ อืม สงสัยจะเป็นดักแด้ละมั้งเจมส์
และ
ดักแด้ก็คือตอนเด็กของเจ้าตัวนี้ไงล่ะ
ผีเสื้อเนี่ยน่ารักเหรอครับลุง ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าผีเสื้อสวยๆตอนเด็กๆจะไม่น่ารักเอาซะเลย แล้วก่อนหน้าที่จะมาเป็นดักแด้ ผีเสื้อเป็นตัวอะไรมาก่อนอีกหรือเปล่าครับ
ก่อนหน้าที่ผีเสื้อจะมาเป็นดักแด้ก็คือหนอนแล้วก็ไข่ไงล่ะเจมส์
จากไข่เป็นตัวหนอน เป็นดักแด้ แล้วก็เป็นผีเสื้อ แบบเนี้ย ผมว่าเหมือนเป็นวงจรชีวิตเลยนะครับ
ก็ประมาณนั้นแหละเจมส์ สิ่งมีชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีการเจริญเติบโต ซึ่งในขณะเจริญเติบโตนั้นน่ะสัตว์บางชนิดก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นระยะระยะ ตั้งแต่เป็นตัวอ่อนจนถึงระยะที่เติบโตเต็มที่ จึงจะมีรูปร่างเหมือนพ่อแม่
อย่างเช่นเจ้าผีเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ แต่สัตว์บางชนิดก็มีรูปร่างเหมือนพ่อแม่มาตั้งแต่เกิดเลยนะ เพียงแต่ขนาดยังเล็กกว่าเท่านั้นเอง เจมส์รู้หรือเปล่าว่าสัตว์อะไรบ้างที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโต
ใช่คนกับนกหรือเปล่าครับ
เก่งมากเลยหลาน แต่นอกจากคนที่จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกับสัตว์ปีกอย่างนกแล้วอะนะ ก็ยังมีพวกสัตว์เลื้อยคลานและแมลงบางชนิด เช่น ตัวสองง่ามสามง่ามอีกด้วยนะ ที่เติบโตแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ส่วนสัตว์ที่เติบโตแบบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างก็ได้แก่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและแมลงเกือบทุกชนิดเลยล่ะ
แล้วสัตว์พวกเนี้ยมีระยะขั้นการเปลี่ยนแปลงเหมือนผีเสื้อกันหมดทุกตัวเลยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวลุงจะเขียนระยะการเจริญเติบโตของตั๊กแตน แมลงปอ แล้วก็ผีเสื้อให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เจมส์ลองหาคำตอบด้วยตัวเองดูก็แล้วกันว่ามันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง
นิดก็ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยหลาน เราสามารถจำแนกสัตว์ที่มีการเติบโตแบบเปลี่ยนแปลงรูปร่างออกได้สามประเภทนะ ประเภทแรกก็คือพวกที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อย ลักษณะเด่นของสัตว์ประเภทนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างทั้งหมดสามขั้นคือไข่ ตัวอ่อน และตัวเต็ม โดยระยะตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยจะมีลักษณะคล้ายกันมาก ตัวอ่อนที่ฟักออกจากไข่จะมีรูปร่างคล้ายพ่อแม่ แต่อวัยวะบางอย่างเช่นปีกจะยังเจริญไม่เต็มที่ เจมส์พอจะเดาได้ไหมว่าระหว่างผีเสื้อแมลงปอและก็ตั๊กแตน สัตว์ตัวไหนจัดอยู่ในประเภทสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบทีละน้อย
ตั๊กแตนใช่ไหมล่ะครับ ผมเคยเห็นตัวอ่อนของตั๊กแตน มันเหมือนกับตัวเต็มวัยเป๊บเลย
ถูกต้องเลยเจมส์ตั๊กแตนคือตัวอย่างของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบทีละน้อย นอกจากตั๊กแตนแล้วก็มีสัตว์อื่นๆอีก เช่นแมลงสาบ ปลวก จักจั่น จิ้งหรีด ต่อมาก็คือแมลงปอนะเจมส์ เจ้าแมลงปอเนี่ยจัดอยู่ในประเภทสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบไม่สมบูรณ์ คือเริ่มจากไข่ไปเป็นตัวอ่อนที่อาศัยอยู่ในน้ำ และสุดท้ายก็เป็นตัวเต็มวัยที่อาศัยอยู่บนบก เจมส์จะเห็นได้ว่าสัตว์ประเภทนี้ระยะตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะ
ตัวอย่างของสัตว์ประเภทนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มีจิงโจ้น้ำกับชีปะขาวน่ะ
น้องๆ สังเกตหรือไม่คะ ว่าชื่อเรียกในภาษาอังกฤษของตัวอ่อนของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปทีละน้อย กับสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบไม่สมบูรณ์นั้นต่างกัน โดยเราจะเรียกตัวอ่อนที่ไม่มีปีก ซึ่งพบได้ในสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบทีละน้อย ว่า นิมป์ ส่วนตัวอ่อนที่อยู่ในน้ำของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบไม่สมบูรณ์ เราจะเรียกว่า นายแอดค่ะ
แล้วผีเสื้อล่ะครับ จัดอยู่ในสัตว์ประเภทไหน
ผีเสื้อเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์นะเจมส์ สัตว์ประเภทนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสี่ขั้นคือ ไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย ตัวอย่างของสัตว์ประเภทนี้ก็ได้แก่ ยุง ผึ้ง ต่อ แตน แมลงหวี่ แมลงวัน ด้วง และมด เป็นยังไงบ้างล่ะเจมส์ออกมาจับแมลงกับลุงวันนี้สนุกหรือเปล่า
สนุกครับ แถมได้ความรู้อีกเยอะแยะเลยด้วย ว่าแต่เราจะทำยังไงกับแมลงพวกนี้ดีล่ะครับ
เจมส์คิดว่าควรทำยังไงกับมันล่ะ
ผมว่าปล่อยมันไปดีกว่าครับ สัตว์ควรอยู่กับธรรมชาติไม่ใช่มาอยู่ในกรงขังแบบนี้
อย่างไร ถ้ายังสับสนอยู่ เราไปสรุปความรู้พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ หลังจากการปฏิสนธิภายในและภายนอกแล้ว ไข่ที่ได้รับการผสมจะพัฒนาเป็นตัวอ่อน และตัวอ่อนจะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยที่สามารถสืบพันธุ์ได้ต่อไป วนเวียนเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ สัตว์บางชนิดก็จะมีรูปร่างเหมือนพ่อแม่ตั้งแต่เกิด คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโต แต่สัตว์บางชนิดก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงระยะการเจริญเติบโต โดยเราสามารถจำแนกสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างออกได้เป็น สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบทีละน้อย คือสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงสามขั้น และมีระยะตัวอ่อนที่มีลักษณะคล้ายกับตัวเต็มวัย ต่อมาได้แก่สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบไม่สมบูรณ์ คือสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงสามขั้น และมีระยะตัวอ่อนที่มีลักษณะแตกต่างกับตัวเต็มวัย และสุดท้าย คือสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์ จะมีลักษณะเด่นคือ มีการเปลี่ยนแปลงสี่ขั้นค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูใบงานของเราในวันนี้นะคะ เป็นใบงานเสริมประสบการณ์ หน่วยวงจรชีวิตสัตว์ ให้เด็กๆนะคะสังเกตทิศทาง แล้ววงกลมล้อมรอบภาพที่แตกต่าง แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม คุณครูผึ้งนะคะก็ได้วงกลมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่จะให้เด็กๆนะคะสังเกตช่วยคุณครูผึ้งอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าคุณครูผึ้งน่ะทำถูกหรือเปล่านะคะ มาดูภาพแรกนะคะ ภาพผีเสื้อ ผีเสื้อตัวนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเขาหันหน้าฝั่งไหนคะเด็กๆ ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ภาพที่สองนะคะเด็กๆ ผีเสื้อตัวนี้หันหน้าฝั่งไหนคะ ฝั่งขวามือนะคะ ตัวที่สามค่ะเด็กๆ หันฝั่งไหนคะ ซ้ายมือ เก่งมากค่ะ แล้วตัวที่สี่ล่ะคะเด็กๆ ตัวที่สี่ก็หันฝั่งซ้ายมือเหมือนกัน และเด็กๆคิดว่าตัวไหนคะที่ หันทิศทางแตกต่างจากเพื่อนคะ ตัวที่สองเก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูผึ้งนะคะ ก็ได้วงกลมเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าคุณครูผึ้ง ทำถูกนะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆช่วยคุณครูผึ้งสังเกตภาพที่สองสิคะว่า ตัวนี้นะคะหันหน้าฝั่งไหนคะเด็กๆ ฝั่งซ้ายมือเก่งมากค่ะ แล้วตัวที่สองล่ะคะ ฝั่งซ้ายมือเหมือนกัน ตัวที่สามนะคะเด็กๆ ตัวที่สามก็ฝั่งซ้ายมือเก่งมากค่ะ ตัวที่สี่ล่ะคะ ตัวสุดท้าย ตัวที่สี่หันฝั่งขวามือ แสดงว่าเขาหันแตกต่างจากเพื่อนใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราก็วงกลมไปเลย คุณครูผึ้งก็ได้วงกลมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่าคุณครูผึ้งทำถูกนะ ต่อไปให้เด็กๆสังเกตภาพที่สามช่วยคุณครูผึ้งนะ ภาพนี้นะคะ มาดูตัวแรกค่ะ ตัวแรกหันฝั่งไหนคะเด็กๆ ซ้ายมือเก่งมากๆเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะเด็กๆ ตัวที่สองหันฝั่งขวามือ ตัวที่สามนะคะเด็กๆ ตัวที่สามก็หันฝั่งขวามือเหมือนกัน แล้วตัวที่สี่ตัวสุดท้ายล่ะ ตัวที่สี่ก็หันฝั่งขวามือ แล้วเด็กๆคิดว่าตัวไหน ที่หัน แตกต่างจากเพื่อนคะ ตัวที่หนึ่งเลย เก่งมากๆค่ะ เด็กๆคะก็วงกลมล้อมรอบไปเลย คุณครูเพิ่งวงกลมไว้เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าคุณครูเพิ่งทำถูกนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามนะ คุณครูผึ้งนะคะ ก็ขอตัวไประบายสีภาพให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆ คุณครูผึ้งนะคะ ก็ได้ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลย ไม่จำเป็นต้องระบายสีเหมือนของคุณครูผึ้งนะคะ ถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพผลงานสวยๆของเด็กๆ มาให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตสัตว์กันไปเยอะแยะมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วการบ้านของคุณครูผึ้งวันนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ใบงานที่คุณครูผึ้งได้สอนไปนะ สอง นะคะ ให้เด็กๆทบทวนกิจกรรมเบนยิ้มเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อวานนะคะก็มีคนส่งมาให้คุณครูผึ้งดูด้วยเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆต้องฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้ทำได้แล้วก็คล่องแคล่วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ส่งให้คุณครูผึ้งดู ส่งให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเด็กๆทำได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย